Balón para Xavi. Todo lo que busca un central. Liderazgo, pase largo, velocidad, gran jugador. ¡Busca el remate! Va a lanzar el córner. Es el primero. Xavi, prueba suerte. ¡Gol! Se le va buscando el remate. ¡Gol! Y traernos de vuelta al asiento. ¡Xavi! ¡Gol! ¡Qué mejor!
เอาล่ะครับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสี่ ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้า สองพันยี่สิบห้า แล้วเนาะก็ตัวเกมนะครับจะเปิดให้เล่นอีกประมาณ สอง วัน แล้วก็ปิดเซิร์ฟประมาณวันหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ สอง วันเนี่ยแหละไม่เกินนี้เนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับมาพบกับชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับกองกลางร่างทีมชาติสเปนนะครับและเป็นชุดสเปน สองพันสิบ นะครับที่ได้แชมป์โลกนะเอาละครับเดี๋ยวมาดูการอัพ stat ในแบบของผมกันก่อนนะครับในการอัพ auto เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอัพ auto ก่อนนะอ่าอัพ auto ไปครับ จุดเด่นของชาบี้ครับก็จะอยู่ที่การเลี้ยงบอลเลยที่มันเด่นมากๆนะครับร่างบาร์เซโลนาร่างเก่าที่พลัง หนึ่งร้อยสาม เท่ากันเนี่ยยังเลี้ยงบอลไม่ได้เท่านี้เลยนะแต่ว่าร่างของบาร์เซโลนาเนี่ยเกมรับเขาจะดีกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ในด้านของความเร็วนะครับความเร็วเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย balance ก็ดีด้วยนะครับ stamina ก็ดีอีกนะแล้วก็ทีนี้นะครับค่าการเลี้ยงบอลของชาบี้เนี่ยมันล้นนะครับผมจะเอาออกนะอัพในแบบของผมนะครับก็คือจบสกอร์เนี่ยเป็นห้าให้ปั่นโค้งเนี่ยกลายเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็จ่ายบอลเนี่ยจะเป็น เก้า เหมือนเดิม แล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยนะครับก็จะเหลือที่ สิบเอ็ด นะครับไปที่ สิบเอ็ด นะก็ค่าพลังต่อมานะครับ Dexterity เนี่ยก็จะอยู่ที่ แปด นะครับแต่เอาไป แปด นะ แล้วก็ Low Body Strength นะครับผมจะอัพให้เหลือ เจ็ด นะครับอ่าอัพไป เจ็ด อ่าแล้วก็ทีนี้นะครับผมก็จะเหลือค่าพลังอยู่ สี่ point นะครับผมจะเอาไปอัพเรื่องของการป้องกันนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบชาบี้ที่เอาไปยืน เอ เอ็ม เอฟ อะผมชอบชาบี้ที่เอาไปเล่น ซี เอ็ม เอฟ มากกว่านะครับเอาไว้ปั้นเกมแดนกลางอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็มันมีเหตุผลอยู่ที่ว่าทำไมผมไม่เอาชาบี้ไปยืน เอ เอ็ม เอฟ ด้วยนะ แล้วก็การอัพของผมเนี่ยทั้งหมดก็ตามนี้แหละครับยิง ห้า จ่าย เก้า เลี้ยงบอล สิบเอ็ด แล้วก็ Dexterity หาช่อง แปด Low Body Strength เจ็ด นะครับแล้วก็ป้องกัน Defense เนี่ยคือ สี่ นะครับอ่าแล้วทีนี้ก็กดตกลงไปครับ หลังจากกดตกลงแล้วนะครับค่าพลังเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยสาม เหมือนเดิมนะก็คือเท่ากับตอนที่เรากด auto เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลร่างนี้กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะอ่า play style ครับเป็น Creative Playmaker นะครับปกติจะเป็น Orchestrator นะอ่าแล้วก็ร่างนี้ครับก็จะยืนกลางรุกได้กับกองกลางเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันทุกร่างเนาะเอาละครับเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันดีกว่านะครับพลัง Overrating อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับการหาช่องเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ครองบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็เลี้ยงบอล เก้า สิบหก ครองบอล เก้าสิบเก้า low pass นะครับ ส่งสั้น เก้าสิบเก้า เหมือนกันครับ แล้วก็ส่งยาวครับ เก้าสิบสาม แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ จบสกอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ โหม่งบอล หกสิบสอง อ่าและลูกตั้งเตะ แปดสิบสี่ ครับ ปั่นโค้ง เก้าสิบ อ่าแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันครับ การยืนเกมรับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เลยนะ เข้าปะทะ เจ็ดสิบสาม ดุดัน เจ็ดสิบสาม แล้วก็ defensive engagement นะครับ การมีส่วนร่วมในเกมรับ เจ็ดสิบเจ็ด เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ความไวกันครับ ความไวเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดสิบ speed ต้น แปดสิบสอง นะครับ ผมใช้โค้ดที่มัน boost นะ แล้วก็ kick power แปดสิบสอง เหมือนกัน jump หกสิบเจ็ด ความแข็งแกร่ง หกสิบสี่ balance เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ทางด้านของ stamina ครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ เลยถือว่าเยอะนะสำหรับสายครีเอทีฟนะครับ แล้วก็การใช้เท้าครับถนัดเท้าขวา แต่ว่าเท้าซ้ายเนี่ยใช้ได้แค่ medium แล้วก็แทบจะไม่ใช้เท้าซ้ายเลยนะครับ แล้วก็ฟอร์มเนี่ยเป็น underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลงด้วย แล้วก็การป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็น high นะครับเดี๋ยวมาดู booster กันนะครับ booster เนี่ยก็จะเป็นสาย tech เลยนะครับ สายเทคนิคเลยนะ คนเล่นเนี่ยอย่างเราๆเนี่ยต้องม้วนเก่งหน่อยๆนะครับ ก็จะมีball control เลี้ยงบอลครองบอลส่งสั้นนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาดูที่สกิลกันดีกว่าครับ ก็จะมีdouble touch Marseille turn cut behind turn soft control นะครับ มี high kick ใช้ส้นเท้าดี one touch pass through pass จ่ายทะลุช่อง outside curler ก็คือปั่นไซก้อนนั่นเองครับ แล้วก็มีสกิลสุดพิเศษคือ Visionary Pass ครับ Visionary Pass เนี่ยทำงานยังไงก็คือเราจ่ายไปแล้วนะ คนที่รับบอลจากเราอ่ะ จากชาบี้อ่ะ จะทำให้เขาเล่นจังหวะแรกได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยิง จ่ายต่อหรือว่าเลี้ยงบอลนะครับ ก็สกิลค่อนข้างดีเลย แล้วก็มี low perfect pass จ่ายลูกวิถีต่ำได้อย่างแม่นยำครับ แล้วก็ดูจากสกิลเนี่ยนี่เป็นสาเหตุเลยครับ ที่ผมไม่เอาชาบี้ไปยืนกลางรุก เพราะว่าชาบี้ไม่มีสกิลยิงเลยครับ แล้วก็ไอตัวอัพสกิลเนี่ยผมเอาไปใช้กับแกเรตเบลหมดแล้วครับ ผมไม่มีอัพที่อัพสกิลเลยอะ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าจะอัพสกิลเพิ่มเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นพวกการยิงนะ อ่า ยิงไกล ปั่นโค้ง first time shot ก็ได้ หรือว่าเพิ่ม dribbling rising knuckle อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งเนี่ย fighting spirit ผมว่าอันนี้ก็ต้องก็ต้องมีอ่ะเออนะครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับสำหรับชาบี้เฮอร์นันเดสร่างนี้นะครับ ก็ผมชอบตรงที่ว่าเขาเป็น Creative Playmaker เนี่ยทำให้เล่นกลางรุกก็ได้กองกลางก็ได้นะครับ ถ้าเป็นร่างบาร์เซโลนาเนี่ยเขาจะเป็นสาย orchestrator นะครับ ก็คือเราจะยืนกองกลางได้อย่างเดียวเลย แล้วก็ซึ่งร่างนี้เนี่ยเขาจะยืนได้หลากหลายตำแหน่งมากกว่านะครับ ถ้าเราเพิ่มตำแหน่งไปด้วยเนี่ยก็จะยืนได้เยอะเลยใช่ไหมล่ะเออถ้ามีการเพิ่มตำแหน่งนะครับ แล้วก็จุดเด่นของร่างนี้เนี่ยชาบี้อลองโซนะครับ เอ้ยไม่ใช่ชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับ ก็จุดเด่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการครองบอลจ่ายบอล one two ต่อแต่ต่อแต่ครับพลิกไปพลิกมาจ่ายบอลอะไรมาเนี่ยครับ เออแล้วเรื่องป้องกันเนี่ยผมเอาไปยืน ซี เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ตั้งเป็น Deep Line ด้วยเออป้องกันได้ดีเหมือนกันนะบางจังหวะป้องกันได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ไอประตูลูกนี้เนี่ยผมแอบตกใจครับผมเสมออยู่ สองสอง นะผมกะจะเปิดให้กองหน้าแต่ชาบี้วิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับโขกเข้าไปครับเอ้ยค่าพลังโหม่งก็ไม่มีไม่ใช่เหรอนะครับนี่ครับดูจังหวะนี้ครับตอนแรกเนี่ยก็กาเปิดให้ฮาแลนด์ครับเอ้าแต่เป็นชาบี้ซะกันครับโหม่งเฉยครับแล้วก็ส่วนใครที่ลังเลว่าจะกดตู้นี้ดีไหมตามหาชาบี้ดีหรือเปล่านะครับส่วนตัวเนี่ยผมว่าชาบี้ร่างนี้ดีกว่าบาร์เซโลนานะตรงที่ว่าชาบี้ร่างนี้เขามีภาษีตรง Visionary Pass อะทำให้ดีกว่านะครับจังหวะนี้ยิงไกลเข้าไปครับโอ้โห ไอ้ skill ยิงไกลเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่นะแต่พอลองเล่นจริงเนี่ยก็เล่นดีเหมือนกันนะครับยิงไกลดีอยู่อ่าจังหวะนี้ก็เปิดมุมเข้าไปครับเปิดมุมก็เปิดมุมดีเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงยิงจ่ายเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับแต่จุดเด่นเนี่ยจะอยู่ที่การเลี้ยงมากกว่าแต่ว่าจังหวะเลี้ยงเนี่ยผมไม่ได้แบบใช้เท่าไหร่ไงผมจะชอบแบบรับบอลแล้วก็ส่งต่อรับบอลส่งต่อนะครับมันเล่นง่ายดีไงอ่าเนี่ยครับจังหวะนี้จ่ายให้แบ็คแฮมแล้วก็เปิดให้โดโมงครับแล้วก็จังหวะที่เลี้ยงบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับเลี้ยงบอลโชว์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชาบี้เนี่ยเขามีปัญหาเดียวกับเมสซี่เลยครับถึงจะเลี้ยงบอลดีจริงแต่ว่าร่างกายอ่ะมันตัวเล็กไงมันโดนกระแทกแล้วมันปลิวเลยครับเออไอผมในตอนแรกเนี่ยก็กะจะแบบอุ้ยแบบ skill เยอะจังเลยเว้ยเออเลี้ยงบอลก็ดีเอามาเล่นท่าหน่อยครับแต่พอโดนกระแทกแล้วมันเสียบอลพอเสียบอลมันโดนสวนเนี่ยเรียบร้อยเลยครับก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับอ่ะจังหวะนี้ยิงไกลเข้าไปครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับแล้วก็ไอการรีวิวครั้งนี้เนี่ยผมเอามาเล่นเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมไม่ได้เอามาเล่นกลางรุกเลยผมรู้สึกว่า เอ่อถ้าเราเล่น ซี เอ็ม เอฟ แล้วเรามี Visionary Pass อะ เรามีตัวที่จ่ายบอลดีอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็เสริมตัวรุกที่เป็น เอ เอ็ม เอฟ สายจบสกอร์เข้าไปผมว่ามันน่าจะน่ากลัวกว่าทีมเรามันน่าจะน่ากลัวกว่านะครับเออก็ประมาณนี้เนาะมันมันแล้วแต่ถ้าอยากจะเอาไปยืน เอ เอ็ม เอฟ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความถนัดเลยนะครับเพราะว่าไอ Creative Playmaker มันก็ยืนได้หลากหลายตำแหน่งจริงๆตำแหน่งมันยืดหยุ่นอะแล้วก็นักเตะในตำแหน่งกองกลางเนี่ยอันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบนะผมว่านะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบลูก้ามอดริชกับชาบี้นะครับผมรู้สึกว่าถ้าเรามีสองคนเนี่ยไม่ก็เปลี่ยนกันลงก็ได้เออลงทีละคนนะครับผมรู้สึกว่าตอนที่เราครองบอลส่งสั้นอย่างเงี้ยมันดูแบบได้เปรียบอันนี้ผมเล่นเยอะไปหน่อยนะครับโดนสกัดเลยอ่ะก็มีประมาณเนี้ยครับสำหรับชาบี้อลองโซครับข้อไม่ใช่ โอ๊ยอลองโซอีกอะชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับก็ข้อเสียของชาบี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนตัวเล็กอะ ถ้าม้วนคนแรกอะม้วนหลบคนแรกก็ควรจ่ายได้แล้วครับแต่คนที่สองนี่ไม่ควรละ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ครับข้อเสียของชาบี้นะเอาละครับแล้วก็ถ้ารับชมจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ